ที่ตรงนี้ก็เป็น ที่แสดง โอวาทปาติโมกข์ครับที่ ในครั้งก่อนก็มี พระอรหันตสาวก ในยุคแรกก็มี เป็น วัดแรก ในวัดแรกของพระพุทธศาสนา หลังจากที่ พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังธรรมแล้วก็ได้สำเร็จ โสดาบัน แล้วก็ได้มอบถวาย เป็นปฐมสังฆาราม แต่ว่า พอถวายแล้วก็ ท่านไม่ได้ตรวจน้ำ ไม่ได้ตรวจน้ำ ฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่เป็นต้นฉบับของการตรวจน้ำให้แก่ญาติ เพราะว่าญาติของพระเจ้าพิมพิสารสมัยก่อนก็ได้ เรียกว่า ทำ สิ่งที่ไม่ดีไว้ไป ทานอาหารที่เขาเตรียมไว้ มันเป็นของสงฆ์ครับก็เลยเป็น เปรต เป็นเปรตก็รอพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้ พอพระเจ้าพิมพิสารได้ ถวาย มีบุญมีกุศลก็ไม่ได้อุทิศให้แก่ญาติ ก็เลยทำให้เปรตมาโวยวาย พระองค์ก็เลยให้พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายอาหารถวาย ผ้านุ่งห่มครับก็เลยดีใจ จากนั้นมาก็ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่บวชของ พระสารีบุตร สถานที่บวชของพระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านก็ มาบวชที่ตรงนี้ครับแล้วก็ได้ ลูกน้อง250ได้สำเร็จอรหันต์ที่ตรงนี้ แล้วก็ พระโมคคัลลานะ บวช ที่นี้แล้วก็ไป ได้สำเร็จอรหันต์อยู่ที่ถ้ำกาลศิลา ในวันที่7ครับแล้วก็ ในวัน 15หรือว่า วันที่15ก็ทำให้พระ สารีบุตรท่านได้สำเร็จอรหันต์ วันสำเร็จอรหันต์ของพระสารีบุตรก็คือวันมาฆบูชา พระอรหันต์ 1,250 รูปเนี่ย ก็คือทีมงานของ คุรุกัสสปะ 1,000 ของพระสารีบุตรอีก 250 ที่มาประชุมกันโดย ไม่ได้นัดหมาย ที่มาประชุมที่ เรานั่งนี้นะครับ พุทธองค์ก็เลย เห็นเรียกว่า วันจตุโลกสันนิบาตก็คือวันที่ วันเพ็ญ15 ค่ำวัน ที่พระอรหันตสาวกมาประชุมกันแล้วก็เป็นวันที่ ภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็น เอหิภิกขุสัมปทา บรรลุปฏิสัมภิทาญาณได้มา ประชุมกัน พุทธองค์ก็เลยแสดง โอวาทปาติโมกข์ก็คือพูดถึงหลักการ3วิธีการ6และก็อุดมการณ์4หลักการของพุทธศาสนาคือสัพพปาปัสสะกรณังกุศลสูปสัมปดาสกิตะปรโยรปนังเอตังพุทธานศาสนังก็คือ อย่าทำบาป ประการที่1ประการที่2คือทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม ประการที่3คือทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วอันนี้เป็นหลักการหรือหัวใจของพุทธศาสนา ส่วนวิธีการมี6อย่างครับก็คืออนุปวาโดอนุปคาโต ปาติโมเคจะสังวโรมตัญยุตาปตัสมิงพัญญตะสยนาสนังอธิกิเตจะอาโยโคเอตังพุทธานศาสนัง ก็คืออย่าไปว่าร้ายครับอนุปวาโดอนุปคาโตก็คืออย่าไปทำร้าย ปาติโมกเคจะสังวโรก็คือให้สำรวมในศีลปาติโมกข์ อันนั้นวิธีการของพุทธศาสนานี้บางทีเราก็เป็นชาวพุทธ แต่เป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้าน พ่อแม่ก็ ไปรับรองไว้ที่อำเภอว่าฉัน ลูกฉันคนนี้เป็นชาวพุทธแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตาม ก็เรียกว่าหลักการหรือวิธีการหรืออุดมการณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับในยุคปัจจุบัน แล้วก็ ส่วน